พามาดูแมวสวยงามครับวันนี้ โอ้โห แมว สวยงามด้วยพี่น้องนี่ แมว อันเลื่อยเป็นข้างบ้านพี่น้องนี่ สโนวีดบ่นี่ กับอีกหนึ่ง โอ้สองตัวนะพี่น้องแมว นี่ต้นมะกรูดพี่น้อง ต้นมะกรูด ไม่มีใบแล้วครับผม กับแมวสวยงาม นี่ โอ้ แมวแมว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย โอ้โหวันนี้ มา บ้านพี่สาวครับผม ซอยเพื่อนหรือเพื่อนพี่น้องเอ้ย นะ สีดานอนอาบแดดพี่น้อง แดดดีหลายเลยสีดานอนอาบแดดกัน สุดยอดเลยครับ อากาศดีมากครับผม โอ้ ต้นมะกรูดกระต่ายล่ะพี่น้องเอ้ย กับแมว มาซอยเพื่อนหรือเพื่อนพี่น้อง เอาพื้นออกแล้วครับผม Snowvit Vad heter det? Snowvit?
Det er Sofia.
Sofia. โอ้ Sofia och Snowvit.
Ja.
โอเคโอ้
Det er Snøhvit.
นี่ครับผม อากาศดีมากครับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่น้องโอ้มาซักผ้าพี่น้องมานี่ ซัก นี่เครื่องซักผ้าพี่น้อง ตั้งเสร็จแล้วก็ สี่สิบห้าหกสิบไปเลยไป ใน เรียบร้อยครับผม ซักฟรีพี่น้องเอ้ยนี่บริเสียเงิน นี่ครับผมอันนี้ก็เป็น มองรีดผ้าพี่น้อง อันนี้ต้องจองก่อนนะครับนี่นี่วิธีจองครับผม ของแต่ละอันอพาร์ตเมนต์ครับผม จองเสร็จก็นี่ล็อกกุญแจ เอาแล้วครับไปพี่น้องมาซักผ้าครับวันนี้ครับผม โอเคไหมลูก พอดีไหม เบรกเบิกดิ เออ พอดีไหมครับ โอเค บอกแม่ที่พอดีไหม พอดีครับเออ
พอดี
โอเค